อะไร หืม อะไร หิวเหรอ หิวเหรอ กินดิ กินเองเลย หิวเหรอ กินเองเลย เออ เอากิน ลองกินดู ลองถือดู ถือดู นี่ ถือ ถือ นี่ ถือ ถืออย่างเงี้ย กินดู ถืออย่างเงี้ย ถืออย่างเงี้ย หิว หิว โอ้ หนูหิว ถือแบบนี้ ดูด ดูด ดูเร็ว หิว หิว ไม่ได้กิน เออ กินเยอะๆ ทั้งหิวทั้งง่วงนะ เอา ทั้งหิวทั้งง่วง วันนี้ไม่ได้ใส่เสื้อ แล้วก็ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สนะ เดี๋ยวค่อยใส่นะ แพมเพิร์สหมดแล้ว โอเคหมด ยังมีอีก ยังมีอีก ไม่หมดเดี๋ยวเอาให้ใหม่อีก อร่อยเขาเลย วันนี้ไม่ได้กินทั้งวันเลย เพิ่งจะได้กินตอนเย็นเนี่ย เพราะว่าไม่มีเวลาเลยอะ หิวนม ร้องหิวนม ตาจะหลับแล้ว กินนมแล้วตาจะหลับ เดี๋ยวก็กินอีกรอบนึงลูก ยังมีอีก เอาถือเอง ถือเอง ถือเองเลย ถือ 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 เออ ถือ ถือเองเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ หมดแล้ว